เข้าไปเข้าไปเอา อย่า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 มืออย่า ส่งครูขึ้นรถหน่อยส่งครูขึ้นรถ
ที่เขาซานพบนม
นี่ครูเรานะเนี่ยรู้ว่าเนี่ยครูเราแล้วเนี่ย ฝึกจับคอตัวเชื่องๆก่อนเห็นไหมครับจับอย่างนี้เลย รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย เต็มคาราเบล ลุย
หนึ่งสองสามพอไอ้หมูแดงลบเจ้าเราเก็บเข้าหลังแล้ว
Run.
สวัสดีครับทุกท่านสำหรับ EP นี้นะครับก็นำทุกท่านมา ชมบรรยากาศในการฝึก อบรมง่ายๆนะครับให้กับ กู้ภัยทางหลวงเพชรบุรีนะครับจุดบ้านดิน นะซึ่งชุดนี้เนี่ยทีมงานชุดนี้เขาเคยไป จับงูจงอางมาแล้วนะครับก็คือเจ้าบิ๊กเกอร์นั่นเองนะครับงูจงอางขนาดใหญ่ที่บ้าน หนองหินนะครับในเขตจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งก็ใหญ่มากเลยนะครับก็เห็นการทำงานของเขาแล้วแล้วก็ เราก็ได้รับต่อมานะครับโดยเจ้าบิ๊กเกอร์เนี่ย ก็ได้รับบาดเจ็บมา พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็ พอได้ทราบได้ว่า ทีมงานชุดนี้เขาก็มีจิตอาสานะครับแล้วก็ทำงานในเรื่องของงานกู้ภัยช่วยเหลือประชาชน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจับงูหรือนำงูออกจากพื้นที่นะครับ เนื่องด้วยว่าเขาอาจจะไม่มีความรู้ นะครับเพียงพอนะครับอาจจะยังกล้าๆกลัวๆแล้วก็ กังวลอยู่ นะครับในเรื่องของโดยเฉพาะเวลาต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับงูจงอางนะครับขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็เลย เกิดเหตุการณ์ แบบนี้ขึ้นมางูบาดเจ็บนะครับคนก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับทางกัปตันสเน็กก็เลย ขออนุญาตผู้บัญชานะครับในการ ไป ให้ความรู้กับ กู้ภัยทางหลวงเพชรบุรีจุดบ้านดินนะครับเพื่อให้เขา ได้สามารถ ช่วยเหลือประชาชนในการจับงูหรือนำงูออกมาจากพื้นที่ของชาวบ้านเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับทั้งคนและงูนะครับตามสโลแกนนะครับจับงูง่ายๆสไตล์กัปตันงูนะครับ คนปลอดภัยงูปลอดภัยหัวใจเบิกบานนะครับก็พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศในการฝึกอบรม นะครับในครั้งนี้กันนะครับ
หมูแดง น้องหมูแดงเป็นคนจับเลยใช่ไหมใช้ส่วนใหญ่ใช้อะไร อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เปี้ยหลับเปี้ยหลับ ใช่ป่ะ
ไม้จับเลยเหรอ
เวลาใช้เวลาเราจับไปช่วยเหลือชาวบ้านเราทำไง จับแบบไหน ใช้อะไรบ่วง
หอนนะครับบ่วง
บ่วงนี้เหรอ โทษนี่แค่นี้เองเอาให้ได้องศานะแค่นี้เอง แค่นี้เวลาเราเอาไปใส่ถุงจับยกขึ้นไปเอาไปเข้าถุง ก็พอมัดปากถุงก็ปล่อยแล้วก็ชักนี่ออกมา เชือกมันก็จะหลุดไปด้วย เออปะมันจะไม่คาถุงแบบนี้หลายๆคนจับ
หมาเลย
แต่จริงๆแล้ว ไม่อยากให้ทำแบบนี้นะมันมีติดพลาดได้
จับก็จับเลย
โอเคไหมเวลานั้นเราก็ค่อยๆจับเขาอย่างนี้ครับ จับล็อกกรามเขาเหมือนเดิมเลยเนี่ยล็อกกรามเขาอย่างนี้ ล็อกกรามอย่างนี้นะ
ไปห้องน้ำ
ใช่เป็นแผลเขาลอกคราบไง
เคลียร์พี่ไก่
เขาดัน
ไปห้องน้ำ
นะลักษณะนี้จับลักษณะนี้เห็นไหมครับจับล็อกไว้ขนาดนี้โอเค เดี๋ยวเราออกมา
ได้
จับได้แล้วเหมือนเดิมเลยจับได้แล้วเหมือนเดิมจับคอจับคอไว้อย่างนี้ นะ ช่วย
ช่วยยกก่อนช่วยยก
ระวังอย่าปาดหน้าอย่าปาดหน้าให้เขาด้านหลังให้เขาด้านหลังอย่าปาดหน้านะครับ
นี่
ให้ด้านหลังด้านหลัง
เดี๋ยว
โอ้เราคาบอยู่
สมาชิกออกยืนกว้างๆก่อนเดี๋ยวครูเขาจะลองจะปล่อยแล้วจะลองจับ
มีคนช่วยมาหมูแดงช่วยหน่อยช่วยยกหน่อยหนักอยู่ นะต้องช่วยหน่อย
แดงนอนนอกบ้านคอยบอกเมื่อกี้
โอ้ยร้องโอ้ย หนัก
เป็นครูหน่อย
โอเคเอาปล่อยเลย
สบายเลย
ใจเย็นใจเย็น ประมาณนี้
เจ้าจมูกก็เป็นไรอ่ะ ไปไหน
มา
แรง
ปีบลูกอยู่ไหนนะ
ดึงมหาศาล
บอกกันแหละ
ถ้าเป็นไปได้นะมีดึงอย่างนี้คนหนึ่งแล้วก็ไปล่อหน้าคนหนึ่งแล้วก็เอาผ้าคลุมเพื่อไม่ให้เขาหนีเข้าใจไหมครับ
ครูแล้วนี้เขาลอกคราบนี้เขาไม่เจ็บหรอคะ
ไม่เจ็บครับเขาลอกแล้วแต่ยังไม่หมดแค่นั้นเอง เหลืออยู่นิดนึงตรงนู้นนะ เดี๋ยวกลับไปก็ต้องเอาน้ำฉีดราดให้เขาลอก นะประมาณนี้อ่ะ มาจับหาง ชนจับหางเลย นะ ถ้าเขาหนีอย่างเงี้ยเราจับเขายากใช่ไม่ใช่ เราก็ต้องมาล่อเขา
กินถอยกลูเลย
เห็นไหมครับเวลาเราปาดหน้าเป็นไง เขาจะโจมตีเราทันทีถ้าไม่ได้กัดไว้เขาสามารถถึงเราได้เลยโอเคไหม
ถึงแล้วครูจะต่อเฮ้ย
เห็นไหมดูไหม ง่ายอ้าวดูสิครับงูดุงูป่า
เอา อันนี้งูดุครับงูธรรมชาติครับ
ได้มานานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรอกเอาไว้สอนแบบนี้แหละ นะง่ายอันนี้ เพื่อนจับไว้แล้วเรียบร้อยมันมาไม่ถึง ดูช่วงตัว S เห็นป่ะ
2 โล 4
มาขนาดไหนเราขยับเข้าไปให้เขามาถึง ให้เขามาถึง เอาไปใกล้ๆค่อยๆทำครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบเห็นป่ะประชิดตัวไว้นะประชิดตัวไว้เรียบร้อยไหม
อ่า
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ
ผมว่าพับผ้าไปตั้งแต่แรกแล้ว
เนี่ย ง่ายไหมเนี่ยเราจับอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเอาออกมาก็ได้
เห็นไหม
โอเคไหมเขาหายใจได้ครับ นะเราจับอย่างเงี้ยล็อกไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาถุงมาใส่ ง่ายไหมครับเอาถุงมาใส่ ไม่ต้องใช้บ่วงเขาไม่เจ็บแน่นอนนึกออกไหมครับ จับแค่เนี้ยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน เดี๋ยวเรามาหมูแดง หมูแดงมา ผมแนะนำอย่างหนึ่ง การแต่งตัวนะการแต่งตัวรองเท้าแตะไม่เหมาะสมถ้าพลาดมาเลือดโซกเลย นะ ดังนั้นแล้วควรที่จะเป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มข้อ
ถ้าเราทำงาน
ดีที่สุดนะครับเพราะว่าโดนฟันนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร นะ ใส่ รองเท้าให้รัดกุมนิดนึงโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราปล่อย เห็นไหมครับ
เออ
นี่อย่างนี้นะ แนะนำอีกครั้งนะครับ เราอย่าไปกลัวเขานะครับเราใช้ไอ้นี่ป้องกันนะครับป้องกันตัวเองนะครับป้องกันตัวเอง ถ้าเขาไม่ฉกไม่กัดเราก็ค่อยๆเข้าไปครับ ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปปุ๊บรับปุ๊บประมาณนี้เลย เห็นป่ะ เวลาเขาขึ้นมาเราก็ช่วยเขาหน่อยนึงเพื่อที่จะเอา ผ้าใส่ปากเขาแล้วเขาก็จะดึงลงแล้วก็จับหัวเขาประมาณนี้ง่ายไหม อันนี้เขาจะนิ่งแล้ว ไอ้หนูปล่อยเลย เนี่ยเขาก็จะนิ่งแบบนี้สงบแบบนี้ ไม่ไปไหนแล้วหนึ่ง ที่ผมบอกไว้ แล้วผ้ามันมีความเย็นมีความชื้นมาเขาชอบ สองปิดตาแล้วเขาชอบความมืดใช่ไหม นี่แหละประมาณนี้เลย แล้วเราก็เล่นเขาได้ รูปเล่นได้อยู่นิ่งๆลอกคราบให้หน่อย ประมาณนี้
ช่วยดึงไหมครับ
โอเคไหมออกแล้วหลุดแล้ว ประมาณนี้ โอเคแล้วก็จับเขาขึ้นมาโอเคไหมครับ
ปิดตาไว้ปิดตาไว้
เดี๋ยวลองนะ ไอ้ช่วงที่ตรงนี้ครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
เวลาเลื้อยหนีเร็วมาก
ต้องระมัดระวัง
ปั๊บ
โอ้เอาเดี๋ยวนะ
ไม่ได้มีคนดึงหาแล้ว
ไอ้ถ้าเกิดเขาขึ้นมานะครับเราก็ยกผ้าตามนะครับ
เราไม่ต้องดึงห่างมาเลยค่ะ
ประมาณนี้ถ้าเกิดเขาไม่ยกปั๊บเราก็สามารถที่จะคุมหัวเขาได้จับล็อกอยู่แบบนี้ง่ายไหมครับ ต้องดู เขาเรียกอะไร พฤติกรรมเขา
ความก้าวร้าว
นะ ต้องดูพฤติกรรมเขาว่าเขาไปทางไหนมาทางไหน ถ้าจับง่าย เนอะเอาที่เราจับแล้วง่ายถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเราอย่า รีบร้อนนะครับค่อยๆนะอย่ารีบร้อนถ้าไม่มั่นใจเราถอยก่อน นะถอยก่อน โอเคอ่ะ หนูลองก่อนได้จ้ะ
เจ๊เปิดอีกแล้ว
เปิดแทบ
เปิดแนบ
เจ๊ผมเคยดูเจ๊
เอา ลองล่อก่อนเอาง่ายๆก่อน
ผมดูใน YouTube นะที่ครูเขาสอนนะครึ่งชั่วโมงจับได้ตวง
<laughs>
ลองก่อนง่ายๆก่อน อย่าเข้าหาตัวเองใช้ อันนั่นแหละ
อ่าใช่ใช่
อย่าให้เขาโจมตีถ้าอยากโจมตีเงี้ยอันตรายเราต้องเข้าไปอีกนิดนึง
ค่อยๆเขานิ่งแล้วดีแล้วรีบเข้าค่อย
ให้ใกล้ให้ใกล้ให้ใกล้เข้าไปนิดนึงนั่นแหละ นั่นแหละ
คิดว่าล่อผัวแล้วกัน
ทีนี้เอามือเปล่าจับ
ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆ ค่อยๆคุมนั่นแหละคุมเลยอย่าถอยอย่าถอย
คว้าเลยคว้าเลยนี่เห็นหัวแล้วคว้า
เขามองไม่เห็นเราจับล็อกคอปึ๊บนานเรียบร้อย
ปึ๊บ
นี่เลยเอาผ้าคลุมอย่างนี้เลย นี่ผ้าคลุม
ห่อหัวไว้เลยนี่เห็นไหม
นี่เอาไปใส่ถุงได้เลยนี่เลยแบบนี้เลยโอเคไหม
เออ เนี่ยยังไม่
ประมาณนี้
หมูแดงมีมือขวาแล้วเว้ย
<laughs> ได้แล้ว
หัวหน้าตั้ม
เออเห็นไหม
ประมาณ
นี่
หัวหน้าตั้มนี่หัวหน้าตั้มจะปั้นผู้หญิงอย่างเดียวเลยไม่ปั้นผู้ชายบ้างเหรอ
ผมส่งผู้หญิงเดียวผมทำแผลเดียว
เนี่ยเราคนอื่นก็ช่วยกันจับหางจับอะไรจับใส่กระสอบแค่นั้นเองใช่ไหมเออ
ไอ้เกตตามเมื่อกี้แล้ว
โอเคไหม
นี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้วเขาไม่เห็นเรา
พี่เกิดเป็นเปอร์เซ็นต์แต่พี่กลัวงู
นี่เอาถอยมา นี่เป็นครูได้ดีเลย
แจ๋วเลย
จมูกเขาแดงไหม
มา
เขาเพิ่งลอกคราบนะ
ทำผ้าให้มันเหมาะนะเราต้องดูด้วยว่าผ้าของเราเนี่ยมันยาวขนาดไหน
นั่นน่ะไม่เห็นคราบเขาไหมน่ะ
ห้ามงูป่านะงู
อะไรไงให้มันเหมาะกับสรีระร่างกายของเรานะ
อ้ามยังไม่เชื่องด้วยนะ
ไม่เชื่องนะ
โอเคไหม
เออ
ใช่นั่นแหละ
นั่นน่ะคราบยังอยู่ข้างหน้าเองน่ะ
ช้าๆอย่ารีบอย่ารีบอย่าช้า
เออ
คนที่สองครับ
ๆไม่ต้องรีบครับช้าๆครับ โอ้โหง่ายเลย
คุมหัวไว้เลยคุมไปเลยคุมสองมือคุมไปเลย
ไม่ใช่เพราะเห็นหน้ากินแล้วไอ้เหี้ยคิดตบผมกูแรง
แขวนผ้าอะไรดี
นะ
นั่นแหละ โอเคไหมเขางาบเราไม่ได้ถูกไหม
คนอื่นก็เข้าช่วยได้โอเค
โอ้เพื่อนก็จะเข้าไปช่วยได้จับ
บ้านพี่บ่อยบ้านพี่บ่อยในกิจ
เดี๋ยวทุกคนเลยครับ ทำได้ทุกคนเลยเอาผ้าค่อย
ข้างโอเค ดึงไปทางโน้นไปทางโน้น
ไอ้คนจับกูวิ่งทำไมเอ้า
เออ
ไปดิ ไปดัก
มันต้องไปล่อข้างหน้าเราไปล่อเขา
เราต้องดักหน้าเราคนจับเราต้องดักหน้า
ไม่งั้นเขาก็จะวนไปวนมาเนี่ยไปล่อข้างหน้าไว้
เป็นคนจับเราต้องดักหน้า
เออ
ดูระยะ
นอก
เขาพุ่งได้แค่นั้นดูระยะเขา
เห็นไหม โอเค เรารู้แล้ว
พี่งูหลุดรู้เปล่า
เข้าไปอีกเข้าไปครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงตรงเนี้ยมันจะทำให้งูฉกได้สูงนะเวลาเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปในลักษณะแนะนำนิดนึงนะครับ ในลักษณะให้เขาฉกขึ้นมาก่อน นี่ เข้าไปใกล้เลย
อ๋อเหมือนให้มันลองฉกไปก่อน
ใช่ใช่กระชับพื้นที่กระชับพื้นที่หนีไม่เป็นไร หนีตาม มาลูกมา ตรงนี้
มาลูกมา มาลูกมา
นะครับเราค่อยๆเข้าไปครับตามเข้าไป นะครับ กระชับพื้นที่ เขาหนีไม่เป็นไรเราทำช้าๆให้เราปลอดภัยที่สุดเข้าใจไหมครับ
คนหลังนี่สำคัญนะคนหลังน่ะ
ค่อยๆเขาน่าจะเข็ดแล้วเรื่องของการจับบ่อยๆ
เหมือนที่ว่าปกติเขาจับข้างนอกเลยหนัก
อ๋อเหมือนกับมันเหยียดแล้วมันหมดแรงนะครับ
ใช่ใช่
ถอยกลับนะ
ต้องคุมไม่ได้ต้องคุมไม่ได้นะคุมไม่ได้แล้วจับ นี่จับแค่นี้พอ
รัดคอเลย
เราก็จะจับได้ไหม
ห่อหัวไว้เลย
อย่าผีผามโดยเด็ดขาดนะครับจับต้องมี เทคนิคในการจับนะแล้วก็ระมัดระวังด้วย
อย่าล็อก
จับที่มันนิ่งมากเลยโอเค
เราเรียบหมดเลย
เราต้องรีบล่อหน้าไม่งั้นมันจะตามไอ้หางอยู่ตลอด เข้าไป เรารู้ระยะแล้วเรารู้ระยะแล้วนี่ติดแล้วรีบห่อพยายาม หัวอยู่ไหนรีบขวา
จับ
ห่อผ้าเลยห่อหัวเลยนะ
ได้
เห็นไหมเห็นไหม
เอาลองอีกครั้งลองอีกครั้งปล่อยเลยครับ
เอาผ้าออกเอาผ้าออก
คนที่นั่งอยู่มาได้คนที่นั่งฮะมาได้
แม่มีสูง มีเบิ้ลเว้ยมีเบิ้ลเว้ย
เราต้องนิ่งนะเราต้องนิ่งขาเราอย่าเดินไปเดินมาเราต้องนิ่งแล้วก็
ให้ฉก
ขยับเข้าไปใกล้ๆเขา ค่อยๆช้าๆขยับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้า
เอาละเข้ามาตามเลย เขาก็ชักหัวหนีตาม อย่านะอย่าคว้านะ
อย่าลากอย่าลากอย่าลากเดี๋ยวใจเย็นนะ ไม่ต้องลาก ดึงเขาไว้เฉยๆไม่ต้องลาก ได้ บางครั้งเราต้องใช้วิธีการเวลาเขางับมาม้วน
อ๋อเหมือนกับล็อกหัวไปเลย
มันแล้วม้วนผ้าไปในตัวใช่ใช่เขาปั๊บ
เข้าไป เราเห็นตัวเอสแล้วเขาฉกเข้าระยะไหนได้ยืน
นั่นแหละเข้าไปชิดเลยเข้าไปชิดเลยนั่นแหละเข้าไปชิดเลย
หัวขวาเลย
หัวได้นาน นี่เอง
อ่ะใคร
อันนี้
พี่ตั้ม
มันเป็นงูป่าทั่วๆไปอยู่แล้วนะสบายๆจับได้แบบเนี้ยง่ายที่สุดแล้วแล้วงูก็ไม่รับบาดเจ็บเราก็ไม่ได้รับบาดเจ็บด้วย พอดึงได้ที่แล้วเราอย่าเคลื่อนไหวเยอะให้ใช้ผ้าเคลื่อนไหวให้มากที่สุด
เอาเลยรีบ
งูหลับแล้ว
นั่นห่อเลยห่อเลย
งูหลับแล้วที่ว่าเนี่ย กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อยปล่อยมา
เอาผ้าออก
เริ่มดีเริ่มดี
ดูหน่อยดิดูหน่อยดูหน่อย
ได้ไก่จับก่อน
พอถึงไอ้อ้ำ
คนหักห่างไงป๊อก
พี่นัทเล่นเอามาสงบแล้วไอ้อ้ำสบายเลย
ให้มันไล่กัดไอ้อ้ำ
เคาะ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  นี่กระตุ้น
มาเดี๋ยวปลุกให้เดี๋ยวปลุกให้แป๊บนึง
ไอ้อ้ำง่ายไปวะไอ้
บอกแล้วกูมาเชื่องก็มา
ครับงูเหนื่อยเก็บนะครับ มาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เอาเลยเล่นเลย
เอา
เอาเลย
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
ลุก
สู้มันสู้
เอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งวิ่งเอาเว้ยหมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ย
ตัวเอสที่พร้อมที่จะโจมตี เหยื่ออาช้าๆนั่นแหละครับ
โป๊ะ
ดับเรียบร้อย
ฟ้า
โอเคไหม
นี่
ติดเชื้อไอ้เนี่ย
งูครับจ้องตาไปอยู่ที่งูครับจ้องตาอยู่ที่งู
เอาเว้ยเอาเว้ย
ช้าช้าครับ
จะหนี
จะหนี
ดักไว้ดักไว้
จะหนีเราต้อง control ด้านหลังต้อง control ได้
ชินกับผ้าแล้วนี่ โดนผ้าบ่อยแล้ว เนี่ยคุยแก
อ่า
คุยแก
เมื่อกี้ก็คง
ครับคุม
ผมว่าคราวหน้าตัวไปเถอะ
จะดีแล้ว
เดี๋ยวเราประมูลนะคุณโดนเดี๋ยวเราประมูลผ้าวิเศษ
ประมูลผ้าวิเศษ
โอ้ยวางเบาๆเดี๋ยวก็ไม่ได้หัวได้ตุ๊บ
ถ้าพูดว่าใน
ระวังหัวครูนิดนึงนะครับหัวครูเลย
กรณีแบบว่าเราไม่มีผ้าเลยเนี่ยครับ
หัวครูนะฮะ
ไม่มีผ้าไม่มีกระสอบทรายเราจะทำยังไงโดยที่เราจับเขาได้ ถ้าไม่มีผ้าครับ
ต้องดูพฤติกรรมถ้าเขานิ่งเราสามารถ
เอา น่ารีบคว้า
เข้าไปจับได้เลย
ครับ
ผ้าเรามีอยู่แล้ว
ล็อกใต้คางนิดนึง
เสื้อ
ห่อหัวไว้ได้ยิ่งห่อไว้เลยเขาจะได้อ้าปากไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วพี่แน่อะ
ผ้ายืดแบบนี้มันมีน้ำหนักพอสมควร
เหลือพี่แน่อีกนะ
ได้
อยู่แล้วแหละ
แบบนี้เลย
มาดิพี่แบงค์ต้องให้พี่แน่แล้ว
หรอ <laughs> มาดิ
มาดิมาดิ มาดิ
เข้าไปเข้าไปเอาอุ้ย
เฮ้ย
อย่ามืออย่า
อย่า
ถ้าไปคว้าตรงนี้ปั๊บ
ดึงหางกระชากหางมากลับมา ไม่ใช่ดึง
โอเคระยะห่างได้หยิบ
กระตุ้นให้เขาหันกลับมาล่ะหาเรา เอาถ้าดึงเขาจะอาการบาดเจ็บไง
นี่ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
เป็นเจียวถลอกชนแรงหา
ใจเย็นใจเย็น
เอาเว้ยคิดทุกทีกันปึ๊บ เอาแล้ว
ตาม
เฮ้ยดึงผ้าไปเลยเว้ย
คือช่วงจังหวะเราไม่ได้แค่นั้นเองนะเมื่อกี้นี้เขาเริ่มติดแล้วพอเริ่มติดปั๊บเราต้องตาม
ผ้า เราติดปุ๊บเราตาม
เขาฉกมาเราจะถอย ไม่ต้องฉกแล้วอย่างนั้นไม่ต้องฉกแล้วกระชับพื้นที่แล้วก็คุมเลย
คุม
กระชับพื้นที่แล้วคุมเลย
โอ้ยเสียงขากันไกลดังหัว
ค่อยๆช้าๆ
บ้าเสียงผ้าขาด
โอ้ยขาไกลเลยเมื่อกี้
นั่นแหละ
เรียบร้อย
เอารีบ ปึ๊บ
ช้าๆนิ่มๆมาแบบนิ่มๆ
ห่อหัวไปเลยผ้าห่อหัวไปเลยนั่นแหละ
พี่ยังไม่ลองแบบพูดเลย ฮะเมื่อกี้มันเชื่องเกินไม่ชอบ
มือกัดตัวมันทักทีก็ได้ อยากให้มันโดนกัดตัวมันเลย กดแล้ว
โทรศัพท์อยู่นะ
ไอ้เหี้ยมันไม่โดนไอ้เหี้ย มันไม่ค่อยล่อเข้าไป
เชิงดีเกิน
เชิงดี
จังหวะดี กระตุ้นกระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อย เฮ้ย เร็ว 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 ไป
เอาไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาดิเอารับดิรับไปรับ
อะไรวะ
นี่ไปไหน
ร้อยมัน
ไปไปเลยไปเลย
อยากดูที่ว่าคนเดียวครับผม
อ่ะบอย เนี่ยประมาณนี้ถ้าเราลากเขาก็จะเจ็บมาก ประมาณนี้ค่อยๆถอย เดี๋ยวให้มาที่โล่งๆเห็นไหม
เขากำลังเลื้อย
เขาจะกระชากตัวเขาเองเรายืนนิ่งๆมา
โอ้โห โอ้โห เกินมาขนาดนี้เลย
นั่นโดนที่
โอ้ โอ้
น่ะโอ้ย
เดี๋ยวผมกัดอยู่เลยเนี่ย
โหรักเลยอะ
หมุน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  เสร็จแล้ว
โอ้
ง่ายไหม
กลัวง่าย กลัวง่ายมาก
เห็นไหมด้านเนี้ยเขาจะขึ้นมารัดเรา
ครูทำโคตรง่ายเลยโอ้
ครับ
ง่าย
ยี่นึกภาพเป็นมือกูเลย
กด
ม้วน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 อยู่งั้น
พอเขาหงำเสร็จเราแล้ว จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว ง่ายไหม
เขาคือครูชินอ่ะ
ไม่เราดูพฤติกรรมเขาไง ว่ามันจะจบแบบนี้โอเคไหม
มันอยากลองครับ
พร้อมแล้วครู
เอาแล้ว
พร้อมแล้วครับ
นั่นแหละเล่นกระตุ้นเขาไปก่อน
เดี๋ยวพักก๊อต
ให้เขาหันหน้ามา
เดี๋ยวพักก๊อต
รอจังหวะรอจังหวะ เราอย่ารีบ
เกลือสองขวดพอ
รอจังหวะ
หมุนทางไหนดีวะ
ครับระวังตกโอ้โหนักข่าวบังนักข่าว
แขนไหม
หนักหนัก กิโลเนี่ยเราเนี่ย โอ้โห ยกไม่ขึ้นเลย
หมุนหาหน้าเขาหมุนหาหน้าพื้นที่กว้างหมุนหาหน้า ลากมากระชับวงให้ได้ หนีหันหน้าหมุนเข้าหาเขา เริ่มรู้แล้ว
หมุนตามเลยเนี่ยแอมย้อนตอนย้อนตอน
ได้ระมัดระวังระมัดระวัง
เข้าทางอย่างเดียวเลย
นอนแล้ว
ยกหางขึ้นสูงๆนิดนึงเดี๋ยวพอนั้น
โอ้โห ยกขึ้นไปเลยอ่ะ
เอาผ้าพันเอาผ้าพาดไว้ที่แขนแล้วก็จับสองมือ นั่นแหละนั่นแหละ
มันจะไม่ขี้ใช่ไหมครู
ไม่
เดี๋ยวก็รู้เองก็ขี้
โอ้โห
ไม่ขี้เราไม่ขี้ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาเกรงตัวแล้วมันจะไหลเข้ามาเอง ฟรีก็เรียกการฟรี
หนัก
โอ้
ดูดิวันนี้ว่าจะสำเร็จไหมตัวนี้
ถ้าลองจับงูตัวนี้ได้นะสุดยอดหนักมาก
มึงจับเมียได้
สุดยอดแล้ว
จับได้กูให้เป็นหลองเลย
ดู
จับงูมันดึงสายยาง
โอ้ โหคิดว่าใส่ดับเพลิง
เอาแดงแล้วเว้ย
เดี๋ยวไปจับแล้วย้ายเข้าไปตรงนี้ให้กว้างๆไปจับหัวก่อน
จับเข้าหัว
ย้ายเข้ามาตรงนี้กว้าง
มาเล่นกับกูหน่อยเถอะ
ไอ้ต้องฉกสักทีแล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยต้องชกกันแล้ว
ไม่ฉกอีกอ่ะเออฉกเว้ยฉกเว้ย
จับเลยอ่ะอุ้มมา
ห่อเลยห่อเลยอุ้มเลย
อุ้มมันกว้างนี่เลยมา
ไปตรงทรายเลย
เล่นกับกูหน่อยเถอะ
ในกรณีอยู่คนเดียวอ้าว
เล่นกับพี่หน่อยเถอะ
ในกรณีจับคนเดียวมา รับหางไป จับหัวได้
ตายแน่นอน
เวอร์วะ
จะรัดเรา
เอาของไปเก็บเอาไปไหนวะของกู
ค่อยๆช้าๆเขานิ่งแล้วเขาเริ่มนิ่งแล้ว
เขาร้อนอ้ำ
สายอุ่นดีว่ะ สาย
อีกเขาอีกดิดึงไว้เออเขาอีกเอาโถ
รับ
หัวเข้าไปดิ
เอ๊
ไม่เล่นกับพี่เลย โอ้ย ไม่เล่นกับพี่เลยได้หนู
ตรงกลางเลยข้ามขั้นเลย
ไม่เล่นกับพี่เลยนะเอ้าเดี๋ยวมี
อ้าว ไปดิอีกคนนึง
ลองดูอย่าไปปาดหน้าอย่าไปปาด
โอ้โหมันอยู่ข้างหัว
เดี๋ยวจับเอาเข้ารังเลย
มือกลัวดิ
ตัวนี้ถือว่าผ่านกันหลายคนแล้ว ถ้าจับได้ก็เอาเข้ารังเลย
ไปเราจะเห็นงูที่โดนจับแบบไม่มี
เฮ้ยมันนอนแล้วอันเนี้ยมัน
เอาเลย
ถลอกถลอกกว่านี้ถลอกเยอะเลยแหละ
เอาเป็นครู
เป็นครู
เออลูกเตือน
เสียสละ
พอแล้วสบายมันแล้วสบายมัน
น่าจะเหนื่อย
ยอมเขายอมแพ้
เขายอมแล้วไง
อย่าเผลอนะครับ
ค่อยๆโปะค่อยๆโปะค่อยๆโปะ
นะพี่นัทอย่าเผลอนะ
เอารีบ ปั๊บ เอาช่วยกันหามเข้ารังเลย
มันนอนแล้วมันสายมันอุ่นไม่ไหวแล้วสายมันอุ่นไง
เย็นพี่มันเย็นมันเย็น
เอาล่ะ
ชอบที่เย็นเลย
แนะนำงูเห่า งูที่เขาจับกันในพื้นที่บ่อยๆใช่ครับ
และสำหรับใน EP ต่อไปนะครับเราก็จะฝึกให้น้องๆเขาได้ จับงูประเภทมีพิษนะครับตระกูลงูจงอางแล้วก็งูเห่านะฮะซึ่งเขามีโอกาสได้เจออยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้ายังไม่มีความชำนาญก็อาจจะเกิดอันตรายทั้งคนทั้งงูได้นะครับก็
เอาอะไร3 4
ไป
อะไรนะ ไปตำรวจทางหลวง
แก่งกระจาน
เฮ้
ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ